แรงอยู่เลย
ยี่สิบปีผ่านไปนะครับ คือเมื่อกี้ผมคิดภาพตัวเองอยู่จริงๆเออการเปิดค่ายเพลงนี้มันก็เครียดเหมือนกันนะ ได้แบบมาอยู่กับทุกคนแล้วมีความสุขมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ขอทุกเพลงที่มาด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเจอกันข้างหน้าเดี๋ยวเราจะตามไปเล่นให้ทุกเพลงเลยนะครับขอบคุณมากๆ
มา หรือว่าเราอยากจะเล่นอะไรกันอีกครับพี่เก้งเมื่อกี้มีเพลงอะไรอีกนะที่ค้างๆกันอยู่
มีอีกครั้งครั้งมุม
มุมมุมมุม
มุมมุม
อะไรนะอะไรนะ มุมนะมุมนะ
หรือว่าหลังคาจั่วไม่ใช่
<laughs>
มุมนะครับถ้าเล่นมุมแล้ว ผมเกรงว่าทุกคนจะกลับกันหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเพลงนี้เล่นแน่นอนนะฮะแต่ว่า ขอขออิฟไว้ขออิฟไว้หน่อยอะถ้าเป็นแบบเอาไว้เอาไว้สุดท้ายสุดท้าย
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวอยู่จบงานด้วยกันก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งรีบไปดูน้องๆงานพี่ติ๊กเมื่อกี้นะครับ
งั้นเพลงต่อไปเพลงอะไรดีครับพี่เก้งครับ
เพลงต่อไปนะครับอย่างที่บอกว่าพวกเราแบบว่า ดำเนินรายการเอ้ยหมายถึงว่าอยู่ในวงการมายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย พวกเราก็มีเพลงใหม่นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวผมขอหอบแป๊บนึงแบบจุกๆไปเลย สักทีเลยหายใจยังไม่คล่องเลยนะแป๊บนึงนะฮะ
คือมันเป็นซีนที่ดูสงสารคนดูมากเลยนะครับ
ได้แล้ว
ผู้ชายสี่คนบนเวทีนะครับ หายใจไม่ทันบนเวทีพร้อมกันนะครับ
มาผมกลับมาละผมหายใจ
พร้อมนะ โอเคพี่เก้งอ่ะลุย
มา เพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่พวกเราเพิ่งฟีดกับเรนิสลาไปตอนต้นปีนะครับแล้วก็นี่เป็นเพลงล่าสุดของพวกเรานะครับเป็นเพลงที่อยากมอบให้ทุกคนตามที่เมื่อกี้ติ๊กลองไปว่าเราจะเขียนเพลงจนกว่าทุกคนจะชอบนะครับและเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ที่เราอยากให้ทุกคนรู้จักนะครับเพลงนี้มอบให้กับทุกคนที่อกหักนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโทษตัวเองที่ว่า ผิดที่ฉันกอดเธอไม่แน่นพอครับผม
ว้า
ผมพูดชื่อเพลงไปแล้ว
ว เดี๋ยวมาอยู่ในเพลงนี้ด้วยกันนะครับ มันเจ็บจริงๆแต่ฉันเข้าใจ เพิ่งมารู้ตัวในวันที่สายเกินไป ฟังคำพูดลาที่เธอเตรียมมาในวันนี้ที่พร้อมจะไป ก็เข้าใจแล้วทุกอย่าง แค่ฉันได้มาเห็นแววตา ก็รู้ว่าเรื่องของเราคงถึงเวลา อยากทำทุกทางให้มันจบลงดีกว่านี้เหมือนที่เราเคยฝันกันจะไม่ทันแล้วใช่ไหม เมื่อความรักของเรามันล่องมันลอยลงไปเมื่อไร คงอยากจะย้อนคืนมา ปล่อยเธอ ดมือไป แล้ว เขาที่แล้วเธอคงไม่ย้อนมา ต่อให้ฉันร้องไห้กี่น้ำตา ไม่ทันแล้วฉันคงต้องรับความจริง ว่าปล่อยลูกโป่งลอยไป แล้ว ผิดที่ฉันกอดเธอไม่แน่นพอ มันถูกแล้วที่เธอจะไป ต่อ แค่ตอนนี้ ฉันคงต้องรับความจริงว่าไม่มีเธอแล้วถึงแม้พยายามรั้งเธอกี่ครั้งแต่ฉันพลาดพลั้งทำเธอหายไปขาดทำลูกโป่งที่สวยที่สุดในหัวใจ ได้หลุดมือไป ลา ลาลา ลา ลา ลาลา ลา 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 ลาลาลาชวนทุกคนมาลาความรักที่ผ่านไปนะครับลา ลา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  ลา ลา ลาลา ลา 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 ลาลาลา ปล่อยเธอหลุดมือไป แล้ว เขาที่แล้วเธอคงไม่ย้อนมา ต่อให้ฉันร้องไห้กี่น้ำตา ไม่ทันแล้วฉันคงต้องรับความจริงว่าปล่อยลูกโป่งลอยไป แล้ว ผิดที่ฉันกอดเธอไม่แน่นพอ มันถูกแล้วที่เธอจะไป ต่อ แค่ตอนนี้ ฉันคงต้องรับความจริง ว่าไม่มีเธอแล้ว ฉันคงต้องรับความจริง ว่าไม่มีเธอ แล้ว ขอบคุณมากครับ ผิดที่ฉันกอดเธอไม่แน่นพอนะครับ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
เพลงใหม่ครับ
และเดี๋ยวปีนี้เราก็จะมีออกเพลงใหม่อีก